ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง
ສະບາຍ ດີ
มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนี้อ่าอ่ามีแม่ทางอเมริกาเพิ่นฝากเงินมาให้อีแม่เนาะห้าสิบดอลลาร์เนาะพี่น้อง
<laughs> ดีใจนี่
ສະບາຍດີ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนเด้อ
ແມ່ນ
หนาวแล้วพี่น้องเป็นหวัด เพราะว่าเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวสุขไปซื้อเสื้อกันหนาวให้นักเรียนเนาะ แต่ว่าบ่าวสุขบ่ทันได้ไป
อืมกิน
ถ้าแล้วเกี่ยวข้าวพู้นแหละพี่น้อง บ่าวสุขจั่งสิได้ไปเนาะ เพิ่นว่าอยากให้ไปซื้อให้แหน่
อ๋อ
บ่าวสุขก็ยังบ่ทันได้ว่าง ก็แม่เพิ่นก็เลยฝากมาให้อีแม่แล้วก็ครูจ่อยเนาะ คนละห้าสิบดอลลาร์เนาะพี่น้อง ก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อ อายุมั่นขวัญยืน ห้าสิบดอลลาร์ก็ประมาณสี่แสนเก้าสิบปลายเนาะ แต่ว่าเราสิให้อีแม่ห้าแสนเลย เอารับไป เงิน
อ้
รับ
แม่ทางอเมริกาเอาให้
าวขอบใจหลายๆเด้
นี่ใส่กล่องหน่อยสิ
อ ที่มีน้ำจิตน้ำใจใจดีมกดีใจหลายบ่จักสิว่า
อ่ะตัวนี้ก็ขอยืมเจ้า
อืมนานๆทีสิมีมีคนให้อีแม่
นานๆทีเนาะ
ตัวนี้ยืมแม่พี่น้องตอนให้ไอดินให้เด้
โอ
อ่าก็มีแทนนะอ่ะห้าแสนเนาะ
้
พอดีบ่บ่มีเงินพอดี
ห้าแสนก็ประมาณพันแปดร้อยบาทเนาะ ประมาณนั้นเลยเนาะ
อืม
ห้าแสน
หกแสนกับสองพัน
ก็ประมาณนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
พันแปดร้อย
ก็ฝากขอบมกขอบใจแม่ทางอเมริกาหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
แล้วก็ มีเอื้อย เอื้อยทางอเมริกาคือเก่าเนาะ เอื้อยจอยเนาะ เพิ่นอ่าให้บอกนามได้เนาะ เพิ่นก็ฝากมา ฝากมาให้บ่าวสุขนี่แหละ กับครูจอยคนละหนึ่งร้อยเนาะ
อ๋อ
ก็ขอบมกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อที่เมตตาบ่าวสุข
โอ้
ขอบมกขอบใจหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเด้ อ
เพิ่นเห็นครูจอยบ่ได้เงินเดือนเนาะ ทั้งสองคนเพิ่นหั้นแหละ ทั้งเอื้อยจอยแล้วก็แม่ทางอเมริกาเนาะ
แม่น
ครูจอยพอดีเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะ
แม่น
ก็ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนเกือบฮอดห้าห้าแสนหั้นแหละพี่น้อง
แม่นโอ
ก็เป็นเงินบาทก็ประมาณสี่ห้าพันพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
้
สี่ห้าพัน แล้วก็สินำไปให้ครูจอย
ประมาณห้าพันหกหกพัน
อ่ะ รับไป
อืม
เอ้า
ตัวนี้เอาไว้ไปตลาดมื้ออื่น
<laughs> เอาขอขอบมกขอบใจอีกเทื่อเด้อดีมกดีใจได้ได้ขอให้มีความสุขความเจริญมีอายุมั่นขวัญยืนเด้อที่ให้มานี่ขอให้ได้มีโชคมีลาภร่ำรวยขึ้นยิ่งๆ
แม่น
<laughs> เว้าบ่เป็นอวยพร
เออส่ำนั้นแหละ
<laughs>
อ่ะเนาะเพราะว่าแม่เราก็อยากให้บ่าวสุขถ่ายคลิปให้เบิ่งหั้นนะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
บ่าวสุขก็ได้มาถ่าย แล้วฝากมาแต่สองสามวันก่อนนะพี่น้อง
อืม
แต่ว่าฝนตกเนาะช่วงนั้นเนาะ เราก็เลยบ่ได้ไปเอา
แม่น
แล้วก็บ่ค่าเนาะ เดี๋ยวนับให้ครูจอยก่อนหนึ่งสอง นับเบิ่งให้แม่ว่าครบ ข้อยให้ครบบ่ห้าแสนหั่น
บ่
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่
สามสี่ หก แปด เก้า สิบ อืมครบอยู่
ครบเนาะ
อืม
ไปให้ครูจ่อยแล้วบัดนี้ ถึงอยู่บ่เกี่ยงแตะเนาะเออ เกี่ยงแตะอีกแล้ว
อืม
บ่มีเงินไปตลาดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้พอดี พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบัดนี้จั่งให้เลาทอนมาเนาะจักถูกเท่าใดน่าจะ เดี๋ยวคูณหารก็ มันถูกเก้าแสนเก้า
ร้อยหนึ่ง
เก้าแสน เจ็ดสิบพันกีบเก้าสิบเจ็ดพันกีบนะแม่นบ่วะ
อ๋อ เก้าสิบเจ็ดบ่
แม่น เก้าแสน เก้าแสนเก้าสิบเจ็ดพันนี่แหละเออแม่นแหละเก้าแสนเก้าสิบเจ็ดบ่แม่นติเก้าแสนเจ็ดสิบพันกีบพี่น้อง แม่นบ่วะ
เอ้า แม่นบ่คือสิลงไว้
โอ้บ่แม่นนะเว้ยมันลงแล้วแต่ว่าข้อยเอาอันนั้นเด้ เก้าแสนเจ็ดสิบพันกีบบ่แม่นเก้าแสนเก้าแสนเก้าสิบเจ็ดพันกีบพี่น้อง
เอาอีก
<laughs> ก็ไปก็มาอยู่เด็กเก้าเด็กเจ็ดเนี่ย
เก้าแสนเก้าสิบเจ็ดพันกีบเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณ
เออ
สามพัน กว่าบาทเนาะพี่น้อง สามพันหนึ่งร้อย
เก้าแสน
กว่าพุ่นแหละเนาะก็เป็นเงินบาทกันเนาะพี่น้อง ไปเฮาสินำไปเซอร์ไพรส์ครูจ่อย
ไป
ไปพี่น้อง
ครูจ่อยเพิ่นก็แน่พี่น้องเอ้ยสอนซื่อ
เนาะก็มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเมตตาครูจ่อยเนาะบ่าวสุขก็สินำไปให้ส่วนหลายเพิ่นมีแต่ฝากบ้านบ่าวสุขเนาะ
ๆอืมไป
ไปก็สิขอบมกขอบใจแทนครูจ่อยเด้อพี่น้องที่
แม่น
อันนี้เราก็บ่มีเงินเดือนหั้นแหละเนาะเป็นครูอาสาซื่อๆ
แม่น
ไปพี่น้อง
ไป
อ่าบุกตะลุย
บ้านเหรอ
นี่คือบุกบ้านซุปตาพาตะลุย
สวัสดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ สาวปีใหม่
เหลี่ยมตา
กำลังกินข้าว
เสร็จก่อนเป็นจังได๋วะ
กินข้าวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเบิดแล้ว
มาเด้อกินข้าวแต่
เหมือนเนาะ
สบายดีเบิดซุคนก่อนเฮาจังสิเข้าแผนการเฮา
มากินอิ่มนะ
อ่า
เอ้าขามบักนิ้วไปอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง เด้สบายดีเอ้าสบายดีมาก
เครื่องเก็บบักนิ้ว
อ่ะตัวเด้อ
นี่นี่เดี๋ยว
มากเออ
เออ
จะโตดามาพิซซ่าดิจะได้กินซ่าบ่ ก็ดามา
คารามาพิซซ่าเหรอ
ยุงอีดี
จะเครียดอ้ายบ่ล่ะอ้ายให้เจ้ากินซ่า
ตอนนั้น
บ่
โอ้ยจะดึงเสือแม่ ดึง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 
หัว
เฮาสิถ่ายคลิปหยังมื้อนี้
พี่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 คนนี้
สบายดีพี่น้อง
คนยังเฮ็ดเพื่อเขาอยู่คนน่ะ
ยังกินข้าว
ซาโดเนาะ
โอ้อาหารแซ่บเว้ย
โอ้ยท่านได้ซีมแซ่บเลย
เบิร์ดเดี๋ยวน้อย
ต้มอีสังใส่ปี
แกงปี
ๆแกงไก่ใส่ปี
เอ๊ะต้มปลาน้ำปลา
ต้มปลาใส่ปี
นั่นแล้ว
โอ้บ่สู้น้ำปลาเนาะ ไป
ลอยมากบ่
ไปใช้
เข้าเรื่องเนาะ
เข้าเรื่องกันเลย
นางเอกเขาก็คืออยู่นี่เนาะพี่น้อง
นี่คือผู้โชคดี
นี่คือผู้โชคดีนะแล้วคำว่าที่มันบ่เห็นแต่ว่ามันไกลหลายเออ
<laughs> เห็นนะ
โชคดีสู้
อ้าว
อุ้ยถึงเลขอีกแล้วป่ะนี่
มีคนฝากตังมาให้เจ้า
อ่า
เจ้าไม่ได้เงินเดือนเออเราเราอันนี้ที่จะย้ายไปโรงเรียนใหม่
น้องน้อง
ครูจ้อยก็บ่ได้สอนอยู่บ้านตั้งหลางเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าถือกระทรวงศึกษาเพิ่นย้ายไปพู้นบ้านนาขามพี่น้องบ้านตรงขาม
เพราะว่าคู่เขาบอกครับเขาใหญ่อันไหนนี่
ฝากน้ำ แฮ่งบ่ได้เงินแฮ่งย้ายเนาะเอ้ย
<laughs> เข้าใจเนี้ย
แม่นให้สิใหญ่คำบอล
จ้อย ได้ค่ายได้ข่าวว่าสิย้ายไปคำบอนบ้านไอลินให้เด้พี่น้องบ้านพ่อแม่
อีดี อีดีนี่
กูอยากกูได้โตนเด้อน้อย
ลูกหกคน
โอ้คือสิย้ายไปหันไปนี่พี่ถึกแท้
หาเข้าใหญ่เนาะทางเมืองเขาใหญ่
ทาง
เออ
คันมาใหญ่กับเดือนที่หนึ่ง
เบิ่งย้านครูจ้อยได้โตนอยู่เนาะเว้ยน้ำ
<laughs>
เออคัน
สิเห็นอยู่ว่าไฟเห็นเอามาหน้าดูเป็นหยัง
คันใหญ่ไปคำบอลกับยันโตนอีดีเห็นไหม
เออ
มันมันเดือม
เดี๋ยวบ่
เออซ้ำนี้เห็น
มันไกลหลายย้านมันบ่เห็นอ้าวหายแล้วโดดแดยังสิมาดีด่าอยู่เนาะโอ้เป็นแหนบเป็นแหนบ
อีดีบ่ได้สู้
หนึ่งสองสามสี่
โอ้
เดี๋ยวจอยมาเอาเอามาผีเด้อ
รับไปอันนี้ของแม่แม่ที่อยู่อเมริกาเนาะเพิ่นฝากมาให้
จะได้ได้เด้อเอาขอบใจนะ
ห้าสิบดอลลาร์ว่าสิ
น้องเนียว
ห้าสิบดอลลาร์
ขอบใจเด้อ
ขอบใจนะ ขอบใจเด้อป้าเอ้ยมาสิ
ขอบใจเบิ่ง
เอาดิขอบใจดีๆติจะไปเงินซื้อนมแล้วนี่
เออ
อืมบ่ให้ดอก
ขอบใจงามๆแน่
ขอบใจนะ
ไม่ดีด่าอยู่เฮ้ย
งามๆเลยพี่น้อง
ขอบใจเด้อป้าเอ้ยมาสิ
บ่ให้ดอกแนวนี้
เอ
โอ
อ
หนึ่งสอง้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ของเอ๋ยจอยที่อยู่อเมริกาแล้วฝากมาให้หนึ่งร้อยดอลลาร์พอดีเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
เก่งเว้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย้
โอ
ขอบ
ใช้ชู
มาเนอะ
ขอบใจ
ของข่อย
ขอบใจหลาย
บ่มีเด้อ
<laughs> สวัสดี
บ่มี
อีช่าง
เอาว่าตดดิ
ข่อยก็บ่มีเงินเดือนคือกัน
สอนต่อไปคันถือคำบอลยันในยันโตนเพราะมันทุรกั้นดาร
โอ เขาจะ
มันก็สิ
ดีดอก
ว่า
ถ่ายเองมันเป็นตาเห็นอยู่บ่เออเห็นอยู่เนาะโอ้มันมันต้องแจ้งมันจังอันนี้
มันเหมือน
มันจังบ่เป็น
มัน
มันเห็น
ขาวๆเออมันอยากเป็นมั่วๆเนาะพี่น้องปองไป
นั่นแหละมันบ่ชัดมันเป็นหยัง
อืมครูจ้อยก็ได้เงินเดือนไปเนาะเดือนหนึ่งเนาะ
อืมในเดือนหนึ่งกูไปเดือนหนึ่ง
<laughs> แต่อีตนเนาะใหญ่หาใหญ่นี่
ไม่คันถือง่ายคำบอลนี่มันแต่เบิ่งที่ยามพ้นมันแห่งหยางเนาะ
ผู้อาสาเนาะย้านได้โตนอยู่พี่น้องเอ้ย
ยามนี้มันแห่งสิหยาง คันไปคำบอลนี่เด่นโตนเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่ไหวเนาะ
ไปเบิ่งสถานการณ์ในกันโตน
ขอโทษนำเด้อเจ้า
ขอโทษทำได้ได้ได้กันโตน
<laughs> มันก็ทนบ่ไหวเนาะสอนมาจักปีห้าหกปีนี้เนาะ
ห้าปีเด้ หาหกปีเด้
นี่ว่าห้าปีนี้หรือหกปีนี้
เก้าหาห้าปีห้าปี
ห้าปีเนาะ
ห้าปีปลาย
ห้าปีครึ่ง
อืม
อืม
คันจบปีนี้เป็นหก
อวยพรอวยพรน้องนิวก่อนอ้ายสิจบคลิปเร็วๆ
เอาละ อ๋อดิ
อวยพรอวยพร
ขอบใจหลายเด้อขอให้อยู่มันก็ยืนขอให้ห่างให้มีกูเก่าเด้อสิเอาดิ
เอาไว้อีสังเลยว่าก็บ่เป็นกระเทยน้อยแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย สิเป็นกระเทยวะเป็นกระเทยวะ
เดี๋ยวจะเอาไปไม่จะเอาไปซื้อนมให้เจ้าขอบใจหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเราซื้อแล้วจะได้กระสุก
ไปซะ ก็สิปิดคลิป
หก
แล้วชื่อจอยเอ๋ยจอย
ขอบใจเด้อเอ้ยจอยเอ้ย
แล้วก็แม่
ขอให้อายุมันควรยืนขอให้ห่างให้มีขึ้นกว่าเก่า
แม่อีกผู้หนึ่ง
มึงหันกับคน
แม่ทางอเมริกาหั้นแหละ
โอ้แล้วผ่านเนาะ
แม่ยัง
แล้วบ่ให้บอกชื่อบ่บอกชื่อก็ได้
เออขอบใจหลายเด้อป้าเอ้ยแม่เอ้ยขึ้นบ้านนี่เอามาไว้ไว้
แม่น ก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆได้หับ ว
กะปิดคลิปได้บัดนี้ กะฝากลืม <laughs> ฝากลืม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวสุขแหน่เด้อพี่น้อง
ไปเนาะตัวนี้
เจอกันคลิป